ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sun Predict นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาแนะนำนะครับ รวมไปถึงตอบคำถามจากทางบ้านนะครับ ซึ่งมีหลายคนถามว่าห้อยพระอะไร บูชาพระอะไร เก็บพระอะไร เน้นเรื่องโชคลาภนะครับ ก็ คลิปนี้ก็มีคำตอบให้นะครับ ซึ่งสำหรับพระโชคลาภในยุคนี้เนี่ยจริงๆโห มีเยอะมากนะครับ ใช้คำว่ามีเยอะมากๆ ทุกวันนี้เนี่ยโอ้โหเราไปตามโซเชียลมีเดียหรืออินเทอร์เน็ตเนี่ย พระเครื่องในยุคนี้แบบเน้นโชคลาภเนี่ยโอ้โหมีเต็มเฟซมีเต็ม YouTube มีเต็ม Instagram เต็มไปหมดนะครับ แต่วันนี้นะครับตามสไตล์ของช่องของเรานะครับ ก็จะมาแนะนำสามพระเครื่องสายโชคลาภที่มาแรงแล้วก็ที่เห็นผลได้มีคนรีวิวเยอะมีคนชอบมีคนรีวิวบ่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมา อธิบายกันนะครับ เริ่มจากองค์แรกเลยครับ ตอนนี้มาแรง สุดๆนะครับ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ ขออนุญาตนำองค์นี้มาแล้วกันอธิบายแล้วกันนะครับ เพราะว่าปัจจุบันยังพอมีอยู่นะครับ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เนี่ยเป็นวัตถุมงคลสายโชคลาภที่ ตอนนี้มาแรงที่สุดและไม่มีวัตถุมงคลใดมาแรงมากกว่านี้แล้วนะครับ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เนี่ยว่ากันว่ามีคนบูชาแล้ว ร่ำรวยถูกหวยกันเป็นล้านนะครับ บูชาขอได้ไหว้รับขออะไรก็ได้ตามปรารถนานะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นวัตถุมงคลสายโชคลาภที่ปัจจุบัน ใช้คำว่ามีคนแห่บูชาเยอะที่สุดนะครับ ซึ่งพระศักดิ์สิทธิ์วัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์เนี่ย และมีพุทธคุณในตัวเองนะครับในมีมีพุทธคุณในองค์ของวัตถุมงคลเองเนี่ยจะต้องขายได้จะต้องเป็นกระแสแล้วก็เป็นที่นิยมอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตรงกับหลักเกณฑ์ของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยบูชาแล้วเห็นผลจริง บูชาแล้วมีโชคลาภบูชาแล้ว เจอกับสิ่งดีๆเยอะจริงๆนะครับ อันนี้ผมยอมรับเลยว่าตั้งแต่บูชาไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เนี่ยก็มีสิ่งดีๆเข้ามาเยอะนะครับ ขออะไรก็ค่อนข้างจะได้ผลนะครับ หน้าที่การงานก็เติบโต ขออะไรก็ รู้สึกเป็นมงคลนะครับ ถือว่าดีมากๆสำหรับวัตถุมงคลไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ ซึ่ง ทางช่องของเราก็ยังพอมีอยู่บ้างนะครับ ก็ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่ Facebook Sun Predict นะครับ ก็ยังพอมีอยู่นะครับ แต่ว่าก็เหลือไม่เยอะนะครับ ก็ พอมีแบ่งปันนะครับเพราะว่าผมก็บูชาเองด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับองค์ที่สองครับที่ก็กำลังมาแรงเหมือนกันนะครับนั่นก็คือหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะครับซึ่งหลวงพ่อรวยเนี่ย ว่าเป็นวัตถุมงคลสายโชคลาภอีกองค์หนึ่งนะครับที่ เรียกได้ว่า คนอยุธยารู้จักกันดีนะครับหลวงพ่อรวยนี่ก็ผมก็นับถือนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยก็มีคนใส่เลสหลวงพ่อรวยนะครับส่วนใหญ่ที่นิยมนะครับก็คือเลสหลวงพ่อรวยแต่ปัจจุบันโหใช้คำว่าหายากสุดๆใช้คำนี้เลยครับหายากสุดๆสำหรับเลสหลวงพ่อรวยนะครับกลุ่มซื้อขายนี่ปัจจุบันก็โอ้โหขายกันแพงเหลือเกินนะครับซึ่งบางคนที่อยากได้มาบูชาก็ ไม่ได้นะครับเพราะว่าราคาสูงเกินไปนะครับดังนั้นเนี่ยก็ผมมาแนะนำรุ่นนี้นะครับเฮงเฮงรวยรวยนะครับรุ่นนี้ ไม่แพงนะครับแต่พุทธคุณดีมากๆนะครับบูชาแล้วเห็นผลจริงนะครับบูชาแล้วหน้าที่การงานก็ดีขึ้นนะครับมีเงินทองไหลมาเทมานะครับทำอะไรก็ราบรื่นขึ้นสะดวกขึ้น นะครับมี การเติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีมากๆนะครับสำหรับหลวงพ่อรวยรุ่นรวยรวยเฮงเฮงนะครับซึ่งมีการรีวิวกันเยอะมากๆว่าตั้งแต่บูชามาเนี่ยรู้สึกเหมือนชีวิตติดจรวดนะครับทำอะไรก็เกิดทำอะไรก็เฮงทำอะไรก็ปังทำอะไรก็รู้สึกเหมือนกับ เหมือนมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออ่ะ หรือไม่ก็ มีโอกาสอะไรก็จะเข้ามาทางเราก่อนได้นะครับหรือ ทำเหมือนเดิมใช้ชีวิตเขาเรียกว่าใช้ชีวิตเหมือนเดิมแต่ผลลัพธ์มันเพิ่มพูนมากขึ้นนะครับ ก็ถือว่าวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยเนี่ยก็มาแรงเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นวัตถุมงคลที่ขายได้ด้วยองค์ของหลวงพ่อรวยเองนะครับเป็นที่นิยมเองนะครับก็ ปัจจุบันเนี่ยก็ราคาก็พุ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นจัดว่าเป็นอีกวัตถุมงคลหนึ่งที่น่าหามาบูชานะครับเพราะว่าราคาก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับหลวงพ่อรวยปราสาทิโก ชาวภาชีอยุธยารู้จักกันดีนะครับหลวงพ่อรวยก็ ถ้าใครอยากรู้เรื่องมากกว่านี้ก็คงต้องไปถามชาวภาชีอยุธยานะครับ โอเคครับอีกองค์หนึ่งครับที่ตอนนี้ก็กำลังมาแรงเหมือนกันนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมครับอ่ะเพื่อนๆหลายคนรู้จักแล้วหลายคนไม่รู้จัก search Google ดูนะครับหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและที่สำคัญนะครับท่านอายุยืนนะครับแล้วก็มีสุขภาพที่ ค่อนข้างดีนะครับถือว่าเป็นพระที่เก่งเป็นพระเกจิที่เก่งมากๆนะครับซึ่งวันนี้ก็มาแนะนำเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยโอ้โหทุกคนรู้จักผมใช้คำว่าทุกคนรู้จักคนไทย คนไทยเนี่ยรู้จักท้าวเวสสุวรรณนะครับแน่นอนเลยเพราะว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านเป็นท้าวจตุโลกบาลปกครองทางทิศเหนือ และที่สำคัญนะครับก็คือท่านมีพุทธคุณเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นป้องกันภูตผีปีศาจป้องกันภัยป้องกันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆหรือคุณไสยมนต์ดำเนี่ยหากได้เจอท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็มีอันต้องแพ้ พ่ายอันตรธานหายไปนั่นเองนะครับซึ่งหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยก็สร้างรุ่นท้าวเวสสุวรรณรุ่นคลังสมบัติออกมานะครับ เหรียญรุ่นนี้สร้างปีหกสองแต่ ดีจริงนะครับถือว่าเป็นที่นิยมมากๆนะครับที่สำคัญเนี่ยเป็นท้าวเวสสุวรรณที่สร้างโดยหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับพระเกจิที่มีชื่อเสียงและยังมีชีวิตอยู่ในสมัยนี้นะครับก็ถือว่า เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่น่าบูชามากๆนะครับเพราะว่าหลายคนบูชาไปแล้วเนี่ยถูกหวยก็มีนะครับ บูชาท้าวเวสสุวรรณไปถูกหวยก็มีนะครับมีโชคลาภมากมายนะครับบางคนอธิษฐานว่าถ้าถูกหวยจะมาบูชาก็มาบูชาไปแล้วนะครับซึ่งท้าวเวสสุวรรณเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากๆศักดิ์สิทธิ์จริงๆและเหรียญนี้ก็ได้รับการปลุกเสกโดยท่านหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมแห่งวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ นะครับซึ่งหลวงพ่อพัฒน์ก็ ถ้าใครตามข่าวสารวงการพระเครื่องบ้างนะครับหรือสายโชคลาภอย่างเงี้ยอ่าต้องรู้จักกันมาบ้างนะครับเพราะว่าหลวงพ่อพัฒน์ท่าน เป็นพระที่มีชีวิตอยู่ด้วยแล้วก็ เก่งด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็น่าหามาบูชาเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับเหรียญท้าวเวสสุวรรณของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ จริงๆก็พอมีอยู่นะครับก็หากท่านใดชอบท่านใดสนใจนะครับติดต่อทาง Facebook Fanpage นะครับ Sunpedic นะครับก็พอมีแบ่งปันนะครับแต่ว่าก็ไม่เยอะเท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะวัตถุมงคลสามองค์นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์หลวงพ่อรวยปาสาธิโกหรือวัตถุมงคลหลวงพ่อพัฒน์ทุกวันนี้ราคาขึ้นตลอด